สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ สถาบันบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ หรือ iNT ของเรานะคะ ได้รวบรวมคำถามเกี่ยวกับการขอขึ้นทะเบียนบุคลากรที่ปรึกษากับศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษานะคะ มาเพื่อตอบคำถามให้กับอาจารย์นักวิจัยและบุคลากรทุกท่านค่ะ อาจารย์ บุคลากรและก็นักวิจัยทุกท่านนะคะ สามารถนำส่งข้อมูลและเอกสารนะคะมาเพื่อขอขึ้นทะเบียนบุคลากรที่ปรึกษากับ iNT เนี่ยได้ตลอดปีงบประมาณเลยค่ะ ซึ่งทาง iNT นะคะจะรวบรวมข้อมูลและก็เอกสารเพื่อนำส่งไปยังศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาเพื่อพิจารณาตามรอบปีงบประมาณค่ะ สามารถขึ้นทะเบียนได้หลายสาขาเลยค่ะ แต่ว่าทางศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษานะคะ จะพิจารณาให้มีสาขาหลักเพียงสาขาเดียว โดยสาขาอื่นที่ได้ระบุมาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสาขารองนะคะ ทั้งนี้นะคะ บุคลากรทุกท่านนะคะ สามารถนำส่งข้อมูลมายัง iNT นะคะ โดยระบุนะคะ สาขามากกว่า 1 สาขาความเชี่ยวชาญได้ค่ะ เกณฑ์การพิจารณาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับทางศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาค่ะ ค่ะขอเรียนแจ้งก่อนนะคะนะว่าณขณะนี้เนี่ยแบบฟอร์มของศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษานะคะ ยังไม่ได้มีการกำหนดประเภทของโครงการอย่างชัดเจน ซึ่งโครงการนะคะสามารถเป็นได้ดังนี้ค่ะ โครงการจ้างที่ปรึกษา โครงการวิจัย โครงการบริการวิชาการ หรือโครงการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือหน่วยงานต่างประเทศ ก็สามารถรับรวมได้ทั้งหมดเลยค่ะ เพียงแต่ต้องมีอย่างน้อย 3 โครงการที่อยู่ในสาขาความเชี่ยวชาญเดียวกัน และเป็นประสบการณ์โครงการที่บุคลากรที่ปรึกษานะคะ เป็นหัวหน้าโครงการ ผู้จัดการโครงการและที่ปรึกษาค่ะ อีกทั้งโครงการนะคะ ไม่จำกัดวงเงินงบประมาณ และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ โครงการจะต้องมีการระบุชื่อโครงการ ระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดอย่างชัดเจนค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทางบุคลากรอาจารย์และนักวิจัยเนี่ยสามารถใช้เอกสารแสดงผลการศึกษาได้ค่ะ หรือ transcript ของตัวบุคลากรนะคะ เพียงขอให้ระบุชื่อสกุลระดับการศึกษา แล้วก็วันเดือนปีที่จบการศึกษาอย่างชัดเจนค่ะ ก็สามารถใช้ประกอบการพิจารณาได้แล้วค่ะ เขาบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องต่ออายุนะคะ ก็คือมีผลตลอดอายุการเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยมหิดลเลยค่ะ แต่หากในกรณีนะคะทางบุคลากรเนี่ยเสียชีวิตเกษียณอายุราชการนะคะ หรือว่าพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้ต้องขอความอนุเคราะห์ให้ทางส่วนงานแจ้งมายัง iNT นะคะ เพื่อที่จะให้ iNT เนี่ยแจ้งถอนรายชื่อไปยังศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษานะคะ เพื่ออัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันค่ะ สามารถทำได้ค่ะ โดยจะมีใน 2 กรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ จะต้องมีประสบการณ์โครงการนะคะ อย่างน้อย 3 โครงการในสาขาที่ต้องการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในกรณีที่2นะคะ หากต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะนำสาขารองที่มีอยู่นะคะ โดยเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเป็นสาขาหลักค่ะ โดยทั้งนี้นะคะ ขอให้ส่วนงานนะคะ แจ้งความประสงค์มายัง iNT นะคะ เพื่อที่จะให้ iNT แจ้งไปที่ศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอแจ้งเหมือนเดิมค่ะว่าเกณฑ์การพิจารณานะคะ จะต้องขึ้นอยู่กับศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาค่ะ ขอเรียนแจ้งนะคะว่าอินนะคะจะมีการแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะเวียนไปยังทุกส่วนงาน เพื่อขอประชาสัมพันธ์ขอข้อมูลบุคลากรที่ปรึกษานะคะ พร้อมกับแจ้งรายชื่อบุคลากรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนที่ปรึกษานะคะ ไปยังทุกๆส่วนงานค่ะ โดยจะแจ้งทุกๆ ปีงบประมาณค่ะ นอกจากนี้นะคะ บุคลากรทุกท่านนะคะ สามารถตรวจสอบรายชื่อบุคลากรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนที่ปรึกษานะคะ ด้วยตนเองที่หน้าเว็บไซต์อินนะคะ หรือสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ สำหรับการตอบคำถามในวันนี้นะคะ แล้วก็ทริคดีๆที่เราได้จัดเตรียมในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจขึ้นทะเบียนบุคลากรที่ปรึกษาไม่มากก็น้อยนะคะ หากท่านใดมีคำถามนะคะ สามารถติดต่อมายังอินได้นะคะ ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ และพบกันในหัวข้อถัดไปนะคะ